เดี๋ยวเราก็ผ่านอา เดี๋ยวเราก็ผ่านจุดชมวิว กิ่วลม จุดชมวิว นี่ไงเดี๋ยวก็จะเก็บภาพสักแป๊บหนึ่ง อืม เท่าไหร่ เราจอดตรงไหน เข้าไปข้างในเลยเหรอ เราจอดตรงนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ถอยออก
น่ะ นี่ไงกาแฟ
แสบท้องแสบท้องยังบอกไม่ถูก กินเผ็ดแล้วแสบท้องอ่ะ
กระเป๋านี้ไปด้วยเลยก็ได้ นู่นจุดชมวิวกิ่วลม
ไปดูของเราใส่กระเป๋าไว้กินหน่อย
อ๋อได้ครับ
โอ้ได้ได้ได้
<laughs> ขอบคุณครับ เออเนี่ย อะไรนะ นี่ต้มน้ำอะไรอย่างนะ
น้ำขิงค่ะ
อ๋อน้ำขิง อันนี้กินข้าวหลามข้าวหลามคนเมือง สามอัน
ห้าสิบบาท
ห้าสิบสามอันห้าสิบบาท อันนี้ก็น้ำขิง อืม
นั่นไส้อั่ว
เอออิ่มยังต้องอิ่มอิ่มอยู่เลย
ทอนห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็ไอ้ข้าวโพดเนาะอืม อ๋อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แก้วตะไดอ่ะ
สตรอเบอรี่ห้าสิบบาทเจ้า
แก้วห้าสิบกะ เธอฉันยังอิ่มท้องอยู่เลย ไม่เอาอ่ะ
มันซื้อไปใส่กระเป๋า เขาเก็บมาจากสวนเลยแล้วลืมกินนะ
พี่ผมดูช่องพี่อยู่นะเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณครับ
ผมกำลังจะซื้อรถรุ่นนี้อยู่พอดีเลยเนี่ยที่มันออก
เหรอ มามาถึง
ค่ะ
อะไรดิสคู่ดิสเพอร์เลยเนี่ย
ผมก็ มาถึงผมก็เลยเอาสติ๊ก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซื้อแล้วผมจะ
ค่ะค่ะลอง
แชทหาพี่ไปไปขี่ด้วยเถอะ
อ๋อ อ่าลอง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 ดูลองดูอ่ะฟังหน่อยฟังหน่อย
แล้ว <laughs> ผม ดู เสื้อหน่อย
ขอบคุณครับพี่
อืมค่ะค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับ
สามร้อยอยู่ ครับขายเลย ไปไหนมาบ้างพี่
รอยังรอยัง
ขอบคุณครับพี่
ดูบ่อยๆนะ
อ่าแชร์ให้รัวๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายป่ะถ่ายไปแล้วค่ะ
เออ
โอ้เจอแต่แฟนคลับ
เอาเธอถือนี่ ยังถ่ายไว้อยู่
อืมอืมอืม
ซื้อสีนี้เลยแหละ
<laughs>
นี้ก็ได้ไหมพี่
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมให้ไว้
ไม่เอากล้อง
หรือว่าถ่าย
อ่า
ถ่ายมาทางนี้ไหม
สีนี้
ก็ได้พี่
แล้วก็มาตรงนั้น โอเค
น้องเป็นช่างกล้องอะเหมือนกันลูกเหมือนกันช่างกล้องเหมือนกันลูก เออ โอเคค่ะ
โชคดีครับพี่ครับ เดินทางโชคดีปลอดภัยนะครับ
ค่
ครับ
พี่นะ
ะเดินทางโชคดีเหมือนกันค่ะขอบคุณค่
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนที่อ่าอะไรอะตรงเนี้ย
ที่ไหนพี่
ะ
อะไรอะไร
ปายค่ะยุ่นไหลค่ะ
ยืนไหลยืนไหล
อ๋ออยู่ไหล
ไม่รู้จะเต็มเปล่า
ที่ผมไปอยู่ปายมา
อ๋อ
คืนก่อนนู้นแล้วผมก็ไปนอนวัดจันทร์
อ๋อค่ะ
โหโคตรจองยาก
อ๋อเหรอคะ
อ๋อต้องจองล่วงหน้า
โอ้โหตื่นตื่นมานี่เหมือนแบบอยู่ในญี่ปุ่นอะ
อ๋อ
อ๋อ
หมอกลงแบบเจ็ดโมง
เหรอ
เออ
เจ็ดเจ็ดโมงแปดโมงหมอกยังเต็มหน้าห้องเลย
อ่าโอเค ครับโชคดี
อ๋อป่านนี้
ที่น่าไปนะ
นะครับเดินทางปลอดภัย
อ่าวัดจันทร์อะ
ค่ะค่ะครับ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ต้องต้องต้องจองล่วงหน้า
จองละโอเคขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีครับพี่
ครับโชคดีครับ
ค่ะ
แต่แล้วอากาศมันเย็นแต่แดดมันร้อนที่เนี่ย
เจอแต่แฟนคลับ
เจอ เอฟซี ครับ เอฟ ซี มาทักทายขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายเบาแจ็คนะครับ
อืมเจอกันเยอะแยะเลย
ก็มาดูบรรยากาศก็เนาะอากาศก็เย็นแหมแล้วบรรยากาศเย็นแหมแล้วอีแม่ อีแม่ขอนั่ง นั่งอ่าซื้อของดองใช่ไหมซื้อของดองให้เบาแจ็คเบาแจ็คชอบกินของเปรี้ยวครับ นี่ครับ ไอ้ไม่รู้ไอ้เนี่ยก็ไอ้ไอ้อะไรว่าชิงช้าตรงนี้จะนั่งได้เปล่าอ่ะได้นี่ แล้วจะมีคนเข็นขึ้นข้างบนเปล่าอ่ะ เอาดูเด็กเขาถ่ายให้สวยน่ารัก นี่ โอเค อ๋อ โอ้โห เนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันมีสองฝั่งนะครับที่จุดชมวิวครับ ฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเบาแจ็คจะพาไปดูนะครับ นี่นี่ เราเรามีด้วยกันสองคน <laughs> ไปไหนมาไหนเราก็ไปใช่ไหมแม่ ตอนนี้อีแม่ก็เริ่มจะติดอกติดใจแล้ว นี่ บางต้นไม้ตรงนี้จะมองไม่สวย
ตัดทิ้งมะ
โอเคนี่ไม่ไม่ไม่นี่
ตัดทิ้งมะ
อย่างเงี้ยจะเห็นมันจะโดดเด่นไงถ้าเวลาถ่ายถ้าเวลาถ่ายรูปนะแล้วตัวเราอยู่ที่ลอยๆอย่างเงี้ยมันจะ background เป็นฟ้าเนี่ยมันจะเห็นตัวเราชัดกว่า แต่ถ้าอยู่แบบต้นไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็ต้นไม้มันจะบังเรา เห็นป่ะมันจะไม่สวย
อันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่อเนาะ อันนี้มันเป็นศาลาห้องพักหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ร้านอาหารนั่นแหละ
นู่นไงตรงนู้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้น
กาแฟหรืออะไรเนี่ยแล้วก็ไม่มี
ต้องมาตอนเย็นๆเนาะ เราจะได้ไม่ต้องทำตาหลี่ มาตอนกลางวันนี่มันเจอแดดแล้วเวลาเราถ่ายรูปอ่ะเราก็จะตาหลี่
อุ้ยทำไมก็มีอาหารทั้งปรุงอาหารปลา
ไม่ เออ ให้นกเหรอ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้นกันนะ ก็นักท่องเที่ยวก็อ่า จอดจอดไปไปจอดจอดไปไปกันนะครับ เดี๋ยว พี่ที่เราเจอปังอุ๋งป่ะ
ไป
เธอข้ามถนนระวังนะ เธอข้ามถนนระวัง
เข้ามากับเอาทุกไฟไฟมาแล้วก็ได้เล่นลง
นี่
ดอยดอยจิ๊กจอกอะไรน่ะ
อ่ะก็ ก็ถ่ายเรื่องไหน
ฟัง จ้องอะไร
อายืนตรงนั้น ดอยกิ่วลม ตัวหนังสือมันหลุดหลุดหายหายไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนังสือเขาหล่นนะ <laughs> ของดองของเปรี้ยวของเปรี้ยว นี่ครับป้ายจุดชมวิวกิ่วลมเมื่อตะกี้เราลืมถ่ายนะครับท่านผู้ชมก็เลยเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าป้ายนี้ เขียนว่าจุดชมวิวกิ่วลมนะครับ
ตรงนี้แค่นี้แหละ
ฮะ แค่นี้เหรอ เดี๋ยวดินเดี๋ยวนี้แป๊บนึงเอานี่ถ่ายนี่นะอ่ะหนึ่งสองสาม
ปวดหัวปวดทั้งคออยู่ตลอด
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่อ่าหยุนไหล ไหลหยุนหลุนหยุนหยุนไหลใช่ไหม ลืม ครับตอนนี้เราก็จะขับรถมุ่งหน้าไปหมู่บ้านสันติชนนะครับท่านผู้ชมใกล้จะถึงแล้วครับหยุนไหลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะถนนแบบนี้เลยนะครับ เล็กๆนะครับสวนทางกัน ช่วย